สวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นคลิปต่อจาก ที่ผมโพสต์ไป ใช้งานกับไอ้เจ้า ชาร์จเจอร์ PWM PowMr รุ่น PStar-30A นะครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอการตั้งค่าและการสังเกตของมันนะฮะ ซึ่งผมบอกว่าผมใช้แผ่น แผง100 วัตต์กับ80 วัตต์ ขนานกันมานะครับ เป็นแผ่น 18 โวลต์นะครับ 18 โวลต์ ระบบ 18 โวลต์ แล้วก็มาพ่วง แผงที่ผมประกอบเองอ่ะ จับแผ่นมาอนุกรมกันนะครับทำเป็นระบบ 12 เป็นแผง 6 โวลต์ 6 วัตต์ที่มีขายในเว็บออนไลน์ครับ ที่มันเป็นแผ่นดำๆสี่เหลี่ยมอ่ะ ซึ่งผมบอกว่าไฟมันแรง แรงได้ใจส่วนเลยส่วนหนึ่ง ก็ผสมรวมกันมาก็ มันจะอยู่ได้ มันจะจ่ายลงมาได้ประมาณเกือบ200 วัตต์อ่ะ แต่ตอนเนี้ยเรามาดูการตั้งค่าพื้นฐานของมันก่อน เอาอันดับแรกนะครับ คือเอาง่ายๆคือระบบไฟเนี่ย ปุ่มล่างเนี่ยฮะปุ่มคำว่าเซตเนี่ยครับมันจะเป็นปิดเปิดไฟ ปิดเปิดโหลดนะครับ ปิดเปิดโหลดช่องนี้ ช่องนี้นะครับของเจ้าชาร์จเจอร์ตัวนี้ครับ P Star ขีด30A ของบริษัท PowMr ครับ อันนี้ฮะแล้วก็ถ้าเราจะตั้ง ชั่วโมงนับถอยหลังครับ หลังจาก แผงไม่ทำงานนะคือเปิดไฟกลางคืนนะแล้วก็กด นี่ครับ กดตัวล่างค้างไว้ครับ กดตัวล่างค้างไว้แล้วเราก็มาเลือกชั่วโมงครับนี่ มีตั้งแต่00เนี่ย00คืออะไร00คือปิดครับ นี่ฮะ1ชั่วโมง2ชั่วโมงสมมติเราเซตได้2ชั่วโมงแล้วแล้วก็กดเซตอีกทีหนึ่งนี่ครับเรามาเลือกก่อนนะว่าเอากี่ชั่วโมง สมมุติผมปรับไว้5ชั่วโมง พอได้เสร็จเราให้เรากดเซต1ทีครับ มันก็จะเป็น5ชั่วโมง ก็คือหลังจากพระอาทิตย์ตก หลังจากแผงไม่ทำงานมันจะเปิดโหลด ช่องนี้ เปิดโหลดก็หลักการทำงานเหมือนชาร์เจอร์โง่ๆครับ แต่ผมจะมาอธิบายเพิ่มว่าไอ้ตัวเนี้ยมันพิเศษกว่าชาวบ้านเขายังไง เพราะว่าผมเฝ้าสังเกตวันหนึ่งแล้ว ผมบอกเลยว่า ใช้นะครับ work โอเค ฮะ เนี่ยนะครับ ติดตั้งไฟฮะนี่สมมติ5ชั่วโมงอันนี้เราอยากว่าปิดเปิดเองแล้วก็ทำไงแล้วก็กดเนี่ยครับตัวเนี้ยเซตค้าง เซตค้างไว้ครับ มันจะกระพริบ เราก็เลือก อันนี้เราจะตั้งเป็นปิดเปิดเองแล้วก็เลือกให้เป็น24แล้วก็กดเซตทีหนึ่ง จบครับเนี่ยแล้วก็มาเปิดเนี่ยปิดเปิดไฟ ปุ่มล่างสุด ปุ่มเซตเนี่ยครับปิดเปิดไฟปิดเปิดโหลด แล้วก็ 2นี่ครับช่องกลางเนี่ยที่เขียนว่าแบตเนี่ยครับช่องแบตเนี่ย คือช่องแรกเนี่ย จะดู ปริมาณแบตตอนนี้ผมใช้แบตตะกั่วกดอยู่นะตะกั่วกดผมกลับมาเล่นตะกั่วกดเพราะว่า แบตลิเธียมไอออนคือมันไม่พอครับมันไม่พอเพราะตอนนี้ไฟมันจ่ายข้างล่างเกือบหมด ข้างล่างห้องทำงานผมเนี่ยนะที่ผมโพสต์อยู่เนี่ยที่ผมกำลังรีวิวเนี่ยครับแล้วก็ ขึ้นไปใช้บนบ้าน ถามว่าใช้อะไรบ้างผมใช้กล้องไปจ่ายกล้องวงจรปิด4ตัวครับพัดลม4ตัว แล้วก็มาทำโน้ตบุ๊กคีบแบตครับตัวหนึ่ง โทรทัศน์โซลาร์เซลล์จากจอคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งโดยไม่ผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับย้ำนะครับผมทำสำเร็จแล้วก็เดี๋ยว มีโอกาสผมจะนำเสนอว่าโน้ตบุ๊กคีบแบตมันสังเกตยังไงเอา โน้ตบุ๊กอย่างไหนมาทำ แล้วก็ส่วนไอ้โทรทัศน์ ก็โทรทัศน์คีบแบตนะครับโทรทัศน์คีบแบตเหมือนกัน เป็นจอคอมฮะจอคอมผสมกับกล่อง ทีวีดิจิตอลครับ แล้วก็ภาคขยายก็จะเป็นภาคขยายของมันผมก็จะทำเป็น ใช้เทปรถยนต์นะเทปรถยนต์ของไอ้เทปบลูทูธอะเทปบลูทูธใน Lazada ตัว200กว่าบาทนะครับทำแล้วก็เอาซากลำโพงมาต่อ มันจะเป็นระบบ DC หมดเลย อ่ะเรามาต่อ ช่องที่2สถานะแบตครับ เขียนว่าแบตแล้วมีลูกศรล่าง กดครั้งแรกจะเป็นอุณหภูมิครับ รุ่นนี้เนี่ยอุณหภูมิดูแค่อุณหภูมิก่อนครับคือดูเลยครับคุณดูนะครับนี่ร้อนแค่32องศา เนี่ยไฟตอนนี้ลงมา7แอมป์ครับ7แอมป์เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่องการปรับเรื่องไฟเรื่องแอมป์ตรงนี้อีกทีนึงคือเจ้าเนี้ยเขาพิเศษ ที่ผมมองแล้วคือเขาไม่เหมือนระบบ PWM ของชาวบ้านเขานะ แต่ที่ผมเล่นตัวธรรมดามา อันนี้จะเป็นอุณหภูมิครับ ตัวนี้จะเป็น C 13.9 นี่คือกระแสชาร์จเข้าได้ไฟตอนนี้ครับ น่าจะนะ แล้วก็กดอีกทีนึงจะเป็นนี่ครับโหมด use คือผมเซตเอง ในนี้จะมีโหมดทั้งหมด โอ้เยอะมากอ่ะผมว่าเกิน10โหมดอ่ะ น่าจะเกิน10โหมด แต่เอาหลักๆคือถ้าเราผมโพสไปครั้งแรกมันจะเป็นโหมด โหมด set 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 นั่นคือ default ของเขา แล้ว ถ้าเป็นแบตน้ำ เนี่ยแล้วเราตั้งค่าแล้วก็กด ตัวกลางค้างครับนี่ฮะ แล้วตอนสังเกตนะครับชาร์เจอร์ตัวนี้ตอนเราเลือกโหมดครับ มันจะตัด เห็นไหมฮะ มันจะตัด การทำงานของ ไฟที่ลงมาชั่วคราว แจ่มไหมครับนี่ฮะตอนเราเลือกโหมดอ่ะ มันจะตัดไฟเลยครับตัดไฟจากแผงลงมาเลยให้เราชั่วคราวจนกว่าเราจะมาเซตโหมดตัวนี้เสร็จ สมมติเป็นอันนี้โหมด use แล้วก็อันนี้ float เนี่ยอันนี้ M14 อันนี้เป็น นิกเกิลมั้ยฮะนิกเกิล ไม่ใช่นิกเกิลดิเป็น ลิเธียมไอออนนะ ใช่ครับนี่NO ลิเธียมไอออนมั้ง นี่ฮะเนี่ย มันจะมีที่บอก14นี่คือ 14S ครับ เนี่ยนี่ 13S อันนี้ 7S 6S 3S เนี่ยฮะ คือเราปรับเนี่ยตอนเราปรับเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่าระบบเขาจะตัดไฟแผงไม่ให้จ่ายลงมาแบตชั่วคราว เวลาเราเลือกโหมดอยู่นะเนี่ยคือข้อดีของเขาที่ผมเจอแล้ว แต่คนอื่นรีวิวไปหรือยังผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มาดู อันนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟตครับ 16S ลิเธียมฟอสเฟต 15S ลิเธียมฟอสเฟต 8S ลิเธียมฟอสเฟต 4S โฟร์ FLD ตัวนี้คือแบตน้ำครับเป็นแบตน้ำ เจลอันนี้คือแบตเจลครับ คือถ้าเราเลือกโหมดพวกเนี้ยเขาจะจัดการให้เองเลยครับคือเขาเซตมาตามคู่มือเรียบร้อย ส่วนผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็น default ครับ เราจะเห็นก็ต่อเมื่อเราต่อแบตเข้าไปครั้งแรก ตอนนี้ผมจะเลือก use พอเลือก use ผมจะใช้เป็น use นะเพราะว่าผมจะ ปรับโวลต์ขึ้นนิดนึง พอเราเลือกได้เสร็จแล้วก็กดตัวนี้ครับกดเซตตัวเดียวนะฮะเป็น use คือโหมด use แล้วเราเรียกมาปรับต่อ แล้วก็มากดตัวกลางเหมือนเดิม อันนี้คือระบบครับ มากดอันนี้ผม12โวลต์คือแผ่นตอนเนี้ย ระบบ12ครับ แต่ถ้าเราจะเซตเป็น24 36 48ตามคู่มือเขาแล้วก็กดเลือก นี่ฮะเห็นไหมครับพอเรากดเลือกโหมด แผงจะหยุดการทำงานชาร์จอัตโนมัติครับคือ ระบบหยุดให้อัตโนมัติเลยตอนเรามาเลือกโหมด ผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำงานคล้ายๆกับ เจ้า MPPT รุ่นใหญ่ๆของรุ่นพี่เขาหรือเปล่านะ แต่ว่าเนี่ยข้อดีตรงนี้เวลาเราปรับโหมดอะไรแผงก็จะหยุดการชาร์จให้เลยครับจนกว่าเราจะมากดเซตอีกทีเสร็จ แล้วแผงก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิม สมมติอันนี้12นี่ฮะระบบ48 use นี่คือปรับได้นี่ระบบ36โวลต์ครับ คือ หายากนะครับ ชาร์เจอร์ราคาหลักร้อยอะครับหลัก600กว่าบาทอะนะ ที่สามารถปรับ36โวลต์ได้ก็ไม่แปลกว่าทำไมผมแปลกใจเอ้ยทำไมมันมีลิเธียมไอออน7S อันนี้ระบบ24ผมจะเซตเป็น12มุดพอเราได้ระบบแล้วแล้วก็กด ทีหนึ่งอันนี้เป็น12เห็นนะพอเราเลือก12ปุ๊บ แผงจะกลับมาทำงาน นะชาร์จต่อ ต่อไปครับระบบเสร็จ อันนี้คือ boost charge ครับ boost charge ฮะ boost charge เราก็ปรับได้ครับ ปรับได้ถึงไหนผมว่า ถึง15โวลต์เลยมั้ง boost charge แต่ผมปรับไปที่ 14.7 เราจะปรับลงก็ได้ครับเนี่ย 14.8 เดี๋ยวสุดที่เท่าไหร่15โวลต์15โวลต์ โอ้ ไปได้เยอะแต่อย่าปรับเกิน 14.8 14.7 นะครับกำลังดีครับปิ่มๆ แต่มาตรฐานเขาคือ 14.6 นะ ผมจะไว้ที่ 14.7 นี่สังเกตนะครับแผงหยุดทำงานแล้วนี่แบตสถานะแบตเนี้ยตอนไม่ชาร์จนี่คือแบตนี่เปอร์เซ็นต์แบต เห็นไหมครับ อันนี้เราปรับ boost charge อยู่เห็นไหมครับแผงหยุดทำงาน พอเราปรับเสร็จก็กดเซตทีหนึ่งเหมือนเดิม อันนี้เป็น boost charge อันนี้ชาร์จมาแล้ว 7.2 แล้วก็ มาดูต่อไปครับอันนี้คือชาร์จเต็มครับชาร์จเต็มที่กี่โวลต์ผมปรับไว้ที่14โวลต์นะของแบตน้ำ ในโหมด use นะครับ ถ้าเราจะปรับให้เป็นมาตรฐานมันก็ กดเซตค้าง กดปุ่มกลางเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ14โวลต์ทีนี้เราก็จะทำการปรับ โดยเลือกจากปุ่มเนี้ย up หรือ down หรือบวกลบเนี่ยครับ up down เนี่ยครับ up down 2ปุ่มเนี่ย แต่สังเกตดูไหมครับถ้าที่ผมทำ ที่กำลังอธิบายทำคลิปอยู่เนี่ย คือเราเลือกโหมดอะไรตรงนี้ปุ่มกลางเนี่ยปุ่มสำหรับของแบตเนี่ยก็แล้วแต่แผงจะหยุดการทำงานให้นี่นะครับเจ๋งฮะ เป็นเจ๋งเจ๋งตรงเนี้ยครับ นี่ครับอันนี้ boost เนี่ยอันนี้คือมาตรฐานเขา 13.8 แต่นี้ในที่นี้ผมจะ กลับไปใช้14โวลต์นะ ผมทำให้มันเต็ม14โวลต์ พอเสร็จก็กดเซตทีหนึ่ง เห็นไหมทำงานแล้ว แผงทำงานแล้วตอนนี้ลงมา7แอมป์7แอมป์แล้วถามเดี๋ยวจะผมจะมีคำตอบว่าทำไมมันลงมาแค่นี้เพราะอะไร ต่อไป เป็นระบบ 12.6 นี่คือสถานะการทำงานของโหลดนะครับ คือปกติ เริ่มต้นที่เท่าไหร่ ก็เนี่ยคือเขาก็ตั้งไว้ 12.6 สำหรับแบตน้ำ ก็เราก็ตั้งไว้แค่นี้ครับเราไม่ต้องมาอยู่กับมันนะตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นต่ำตัดครับ ต่ำตัดอันนี้ผมตั้งไว้ 11.2 11.2 แม้แต่ต่ำตัดเนี่ยเวลาเรามาเซตนะครับก็กดค้างไว้ ที่โหมดแบตเห็นไหมครับเรากดค้างปุ๊บแผงหยุดการทำงาน โอ้โหนี่ เจ๋งครับเจ๋งจริงครับ600กว่าบาทนี่ทำได้ขนาดนี้เลยนะครับซึ่ง ยี่ห้ออื่นผมไม่รู้ว่าเขาแผงมันไม่หยุดการทำงานอะเท่าที่ผมสังเกตว่าผมใช้ charger มาหลายหลายตัวเหมือนกันนะสำหรับ ของระบบ MPP ไอไม่ใช่ MPPT ดิ ของเนี่ยครับ PWM เนี่ยครับ12เนี่ยเราจะปรับ ต่ำตัดเท่าไหร่อ่ะ 13.5 นะไอ้11.5 นะ 11.5 คือ ตั้งคือที่เขาชอบตั้งกันนะแต่ผมจะไว้ที่ 11.2 11.2 คือยังไงมันก็ไม่ถึงหรอกครับเราใช้ไม่หมดหรอก เราใช้ไม่ถึงหรอกเราใช้ไม่ถึงจุดนี้หรอกเพราะว่ามันอยู่ที่ การใช้งานกับแบตความจุของเราด้วย เมื่อเราเซตเสร็จเราก็มากดเซตทีหนึ่ง พอเซตเสร็จอ้าวแผงทำงานแล้วเห็นไหมครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโวลต์ชาร์จก็จะกลับมาเป็นโวลต์ชาร์จก็คือหน้าจอจะอยู่หน้านี้ เป็นโวลต์ชาร์จนี่ฮะชาร์จขึ้นมาอยู่ เนี่ยครับเลือกโหมดแบตนะครับ แล้วก็จะเป็นอุณหภูมิ คุณสังเกต charger ตัวนี้ไหมครับ นี่ฮะอุณหภูมิ นี่ไฟวิ่งลงมา 7-8 แอมป์ครับ7 แอมป์นะ ดูอุณหภูมิครับ33 องศา ไม่ร้อนเลยนะครับทั้งที่ heat sink นี่ผมบอกเลยว่าไอตัวเนี้ยไม้แรกผมยังหวั่นๆเพราะว่า มันบางมากครับมันใหญ่ก็จริงแต่ sink บางมากแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะ ซึ่งไม่เหมือนกับยี่ห้อไอตัวเหลืองอะนะไอตัวเหลือง PWM 30 แอมป์อะ หนักมากครับหนาตึกครับแต่คุณรู้ไหมครับว่าทำไมมันร้อนมากเลยครับถ้ากระแสลงมาเกิน5 แอมป์นี่แป๊บเดียวร้อนขึ้น40เลยครับแต่อันนี้คือเนี่ยอุณหภูมิ ฮะ อุณหภูมินะครับ ฮะ อันนี้ก็จะเป็น C กระแสชาร์จเข้าได้กี่โวลต์ ฮะมันก็จะวนอยู่วนลูปอยู่แค่นี้อันนี้คือเป็นโหมดครับโหมด use ระบบ12 boost charge 14.7ชาร์จเต็มที่14โวลต์ อันนี้ โหลดทำงานที่ 12.6 ตัดที่ 11.2 แล้วก็กลับมาโวลต์ชาร์จส่วนตัวนี้ อันนี้คือแอมป์ ตอนนี้ไฟเข้าอยู่ 6.9 แอมป์ แผงไฟลงมา 96 วัตต์ 96 วัตต์ครับ แผงจ่ายไฟที่ 13 ตอนนี้แผงจัดการแผงไฟให้เข้าเครื่องที่ 13.9 โวลต์ แผงมาจริงไฟ 20 โวลต์ลงมาประมาณ10 กว่าโวลต์นะแต่คือมันจะลดเปรียบเทียบแรงดัน2ตัวเนี้ยแล้วทำการชาร์จคือแบตยิ่งน้อยแผงตรงนี้ไฟจะยิ่งขึ้นและแอมป์เข้าจะเยอะขึ้น ตอนนี้6ไฟเข้าอยู่6แอมป์8 6แอมป์8เดี๋ยว และแผงตัวเนี้ย ระบบจัดการจะเหมือน MPPT ของรุ่นพี่เขาทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่ามันบูตกระแสไม่ได้เท่านั้นเอง นี่นะครับ การเซตค่าเบื้องต้นที่ผมอธิบายไปนะครับก็ถ้าไม่เข้าใจก็ค่อยๆไปเปิดย้อนหลังดูก็ได้นะครับ แล้วถามว่าแอมตรงเนี้ย เนี่ยครับ แอมตรงเนี้ย ทำไมมันวิ่งลงมาแค่นี้ มันจะหลักการทำงานผมอธิบายคร่าวๆก็คือตามความเข้าใจของผมคือหลักการคร่าวๆของเขาเขาจะเหมือนเจ้า MPPT ของ Power Keeper ถึงแม้มันจะเป็นระบบ PWM นะครับ คือจัดการกระแสกับโวลต์ กับการชาร์จ มันจะสัมพันธ์กับ2จุดเนี่ยครับสัมพันธ์กับความจุของแบต แล้วก็ แอมโวลต์ที่ลงมา ก็คือยังไงดีอธิบายยังไงดีคือ ถ้าแบตเหลือน้อย เดี๋ยวผมจะเปิดโหลดผมจะไปเร่งพัดลม DC ก่อนนะ สมมุติว่าถ้าโหลดมันเยอะ แบตมันยังไม่ค่อยเต็มกระแสตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นเองครับ ต่อให้เราใส่แผง500วัตต์ ใส่ไปเลย500วัตต์400วัตต์300วัตต์350วัตต์เนี้ย ถ้าแบตมันใกล้เต็มมันก็แอมมันก็ลงมา ตามที่ว่า ตาม ความจุของแบตนะครับ ก็คือเขาไม่เหมือนชาวบ้านธรรมดานะคือถ้าเป็น charger กองแก๊งอะ ลงเท่าไหร่ลงเท่านั้นเลยครับ ลงเท่าไหร่ลงเท่านั้นถามว่าดีไหมดีตรงที่มันเต็มไวแต่ว่ามันเต็มไม่จริงครับมันเต็มไม่จริง มันเต็มไม่จริง เนี่ยตัวนี้จะเป็นจัดการกระแสให้ครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดไปเร่งโหลด สักครู่ฮะ ผมไปเร่งโหลด โหลดพัดลม เดี๋ยวแอมตัวเนี้ยมันจะขึ้นมันจะเพิ่มขึ้นเองครับ อันนี้เรื่องจริงนะ ผมอันนี้ผมเปิดโหลดอยู่ ผมเปิดโหลด เดี๋ยวผมเปิดโน้ตบุ๊กคีย์แบตอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ดูซิว่ากระแสมันจะ boost ให้ไหม นะตอนนี้เป็น6แอมป์ตอนนี้ลงนี่ฮะเห็นไหมครับ ตอนนี้โน้ตบุ๊ก คีย์แบตกำลังทำงานอยู่นะฮะคือเนี่ยตอนนี้เขาจะเร่งให้เอง ก็จะเพิ่มกระแสให้ถ้า คือ2ตัวเนี้ยแอมมาเนี่ยคือถ้าแบตใกล้เต็มแล้วแอมกระแสมันลงน้อยเราก็อย่าตกใจนะเพราะว่า มันสัมพันธ์กับความจุของแบต อันนี้เรื่องจริงครับ มันสัมพันธ์กัน คือแบตถ้าเรามีเยอะ แอมลงมามันก็จะน้อย แต่ถ้า แบตมีน้อยความไม่นี่ลงมาเขาจะเยอะ ฮะ อันนี้ลงมา90นะตอนนี้อยู่ที่90บาท เหลือ 13.1 ฮะ เนี่ยครับก็เป็นการตั้งค่าคร่าวๆครับ ตั้งค่าคร่าวๆ ของชาร์จเจอร์ตัวนี้นะ แต่บางทีผมก็จะเห็นโวลต์แอมป์เขาอะขึ้นมั่งลงมั่งเขาวนเวียนอยู่เงี้ย ฮะนี่ 6.7 นะเห็นไหมครับ แล้วตอนนี้ลงมาแค่6แอมป์เพราะอะไรเพราะว่านี่ฮะเห็นไหมครับ แบตใกล้เต็มฮะ โอเคครับก็ เนี่ยครับ คุณสมบัติเด่นที่ผม อธิบายไปทั้งหมดทั้งมวล ซึ่งผมใช้งานวันที่2แล้วผมมาสังเกตแล้วจับจุด เพื่อนำมาเป็นคลิป การตั้งค่า ถามว่า work ไหม ผมบอกว่า work มากคือผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์อะไรเขานะเพียงแต่ว่าจากที่ผมเฝ้าสังเกตแล้วก็ลองมา set up ดูนะ ผมบอกเลยว่ามัน เกินราคาครับ ถึงแม้จะเป็นแค่ระบบ PWM นะ PWM ของเขานี่ผม สรุปเลยแล้วว่า มันแค่ boost กระแสให้เราไม่ได้แค่นั้นครับแต่ว่าระบบจัดการ การชาร์จเนี่ย สัมพันธ์กันหมดเลย สัมพันธ์หมดกับที่เราตั้งค่าไว้ผมตั้งค่าแบบเนี้ยครับ มันสัมพันธ์กันหมดเลย เพราะว่า ถ้าเป็น charger กองแก๊งหรือ charger ธรรมดาเนี่ย ราคาใกล้เคียงกันเนี่ยผมบอกเลยว่า กระแสเราจะไม่เห็นแบบนี้หรอกคือมาเท่าไหร่ก็ลงมาเลยลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะ ลงมาเรื่อยๆเลย แต่เนี่ยคือเขาจัดการกระแสครับเขาจะลดจะเพิ่มเขาเองครับตามความจุของ แบตเตอรี่ผมใช้แบตตะกั่วกรดนะแต่ผมปรับเป็นโหมด user ฮะ ก็หลักการทำงานเหมือน MPPT ของเขาอะครับแต่ว่า MPPT เขาจะมีการ boost กระแสกับตรวจสอบแสงแดดตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับระบบตรวจสอบ มีเหมือนกัน แล้วก็นี่ฮะเห็นไหมครับ เนี่ยขึ้นขึ้นลงลงก็มีมันมีผลกับแสงแดดด้วยนะมีผลกับแสงแดด ก็คือชาร์จไปเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่า แบตมันจะมีปัญหาอะไรครับ เพราะว่า ถ้าแบตคุณดีนะ หรือว่าฐานคุณดีอ่ะ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวครับ ระบบเขาจัดการMCU เขา จัดการมาดีมาก ทำระบบชาร์จได้เจ๋งมากครับ เจ๋งมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราปรับโหมดตรงเนี้ย เนี่ยปรับโหมดตรงเนี้ย เนี่ย เราเลือกโหมดอะไรก็แล้วแต่แผงหยุดเลยครับ แผงหยุดเลย หยุดเพื่อให้เราปรับตั้งค่าเสร็จ พอเราปรับตั้งค่าเสร็จ มันก็ทำงานต่อ เป็นอะไรที่เจ๋งมากครับ เพียงแต่ว่าระบบ PWM ของเขาก็คือ PWM ก็คือมันไม่บูตกระแสให้แค่นั้นนะครับ เหมาะสำหรับ แผง 18 โวลต์เนี่ย แผง 18 โวลต์ แผงของระบบ 12 โดยเฉพาะครับ กรณีตั้งค่าแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็น 24 มันก็ จะลงมา แต่ถามว่ามันผ่านแอมไหม มันก็ไม่ผ่านแอมครับ มันลงมาตาม โวลต์แผง ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับ ที่ น่าสนใจ แล้วก็ ผมอธิบายการใช้งานเบื้องต้นไปแล้วนะ ว่ากดเซต ตรงไหน กดยังไง นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ เจ๋งครับ PowMr P Star 30A PWM ที่ไม่ใช่ PWM กองแก๊ง ในราคาหลักร้อยฮะ หลักร้อย จากจีนนะครับ ไทยไม่นำเข้ามาครับ โอเคครับ สวัสดีครับ